สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เทปนี้จะเป็นการผัด ขนมต้มแดงค่ะ ขนมต้มแดงตอนผัดนะคะ ผัดน้ำตาลกับมะพร้าวในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ 200 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวนะคะ 1 ถ้วยนะคะ เคี่ยวให้เหนียวค่ะ เคี่ยวให้เหนียวมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ดูนะคะ เห็นไหม ต้องเหนียวแบบนี้นะคะ จะได้หอมๆค่ะ จากนั้นอีกส่วนหนึ่งก็จะมีมะพร้าวค่ะ มะพร้าวขูดด้วยมือแมวนะคะ 200 กรัมนะคะ ถ้าน้ำตาลเหนียวแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปผัดเลยนะคะ นะคะ เหนียวแล้ว ใส่มะพร้าวลงไปผัดเลยค่ะ รู้สึกว่าจะเยอะไปไหม ลงไปให้หมดเลย 200 กรัมนะคะ น้ำตาลก็ประมาณ 200 กรัมนะคะ ถ้าเกิดท่านชอบน้ำตาลมากกว่านี้ก็ใส่ไปอีกค่ะ เอามะพร้าวสักนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ หอมไหมคะตอนนี้ <laughs> หอมนะคะ หอมอะไรคะ ตอนนี้หอมน้ำตาลนะคะ แล้วก็หอมมะพร้าวค่ะ อาถ้าผีเดี๋ยวผัดสักนิดนะคะ ให้เขากลมกลืนไปกับน้ำตาลนะคะ ให้ มะพร้าวที่ขูดด้วยมือแมวนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ มะพร้าวที่ขูดด้วยมือแมวเนี่ยจะต้องเป็นมะพร้าวทึมทึกนะคะ มือแมวรู้จักนะคะ คนที่ทำขนมก็รู้จักมือแมวทุกคนนะคะ หอมไหมคะ หอมนะคะ หอมน้ำตาลค่ะ เอาละค่ะ ก็ผัดประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราจะใส่ลูกลงไปนะคะ ลูกเรา ลูกปั้นยังไงไปดูได้นะคะ ไปดูได้นะคะ ลูกปั้นแป้งนะคะ ปั้นแป้ง เอาใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ จากนั้น ก็คลุกเคล้าค่ะ เอามะพร้าวเนี่ยค่ะ ให้คลุกไปกับอะไรคะ คลุกไปกับขนมนะคะ หอมมากตอนนี้ลงไปพร้อมกันแล้วค่ะ ขนมต้มแดง ตอนผัดนี่ส่วนประกอบอะไรบ้างคะ ทายซิ 1อะไร 2อะไร ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ดับไฟค่ะ ขนมต้มแดงนี้นะคะ เหตุที่เขาเรียกขนมต้มแดงนะ โบราณเขาเรียก ขนมต้มขาวคือก็ต้มขาว ต้มแดงก็ต้มแดงนะคะ ต้มแดงก็จะมีสีแดงนะคะ มีน้ำตาลปี๊บนะคะ เคี่ยวให้เหนียวกับน้ำมะพร้าว และ2มีมะพร้าวทึมทึกขูดด้วยกระต่าย แล้วก็มีลูกปั้น เป็นขนมที่ปั้นด้วยแป้งข้าวเหนียวค่ะ ไม่ยากนะคะ <laughs> ไม่ยากเลยง่ายมากนะคะ ลองทำดูนะคะแล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง ตอนนี้เราก็จะตักเสิร์ฟค่ะ ต้มแดงต้มเป็นขนมมงคลนะที่เนี่ย เป็นขนมมงคลนะคะ เวลาเขาเข้าพิธีนะคะ พิธีอะไรนะคะ ไปค้นหาดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟัง ว่าเขาใช้ขนมต้มแดงต้มขาวกัน นะคะ อร่อยนะคะ ทำใหม่ๆอร่อยนะคะคุณผู้ชม ลองทำดูนะคะ สูตรของเรามินิมินิค่ะเอามะพร้าวโรยหน้าสักนิดหนึ่งจะได้สวยๆนะคะ สูตรของเรามินิอร่อยค่ะนะคะ ยังชิมไม่ได้เพราะว่ามันร้อน <laughs> เอาละค่ะ ดูลูกซะก่อนเห็นไหมเหนียวหนึบเลยค่ะ นุ่มค่ะ นุ่มนะคะ ยังร้อนอยู่เดี๋ยววางไว้ก่อนวางโชว์ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ในทัพพีให้คุณผู้ชมดูค่ะ ให้ FC เราน้ำลายไหลเล่น อร่อยนะคะ ลองทำ หอมมากเลยค่ะ หอมนะคะ ขนมต้มแดงนะคะทำจากแป้งข้าวเหนียวนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง พูดคุยกันได้นะคะ ขนมค่ะ เรื่องขนมอย่างเดียวนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้การผัดขนมต้มแดงนะคะ กับมะพร้าวก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย และที่สำคัญนะคะ เราก็ชอบคนติดตามค่ะ ไม่ได้มองตัวเลขเลยเพราะมองไม่เห็นว่าใช้เวลาไปกี่นาทีแล้ว ขอใส่แว่นดูหน่อยนะคะ โอเคใช้ได้ค่ะ ไปโชว์ใกล้ๆนะคะ ขนมต้มแดงนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากหอม นะคะ หอมมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะครั้งต่อไป โชว์ใกล้ๆ